ว้าว มาดูว่าเราเจออะไร ดูดอกไม้นี้ เขาเรียกว่าต้นอโศกน้ำเหรอ
ใช่
อโศกน้ำ แต่ไม่ได้อยู่ในน้ำอ่ะ ดูดอกเขาสิ ว้าว Amazing Thailand ว้าวว้าวว้าว ทำไมเราเสียงแหบก็ไม่รู้ โอ้ย หัวแดงเลย ดูค่ะ น่าปลูกมากๆเลยนะพี่น้อง คือมีดอกทั้งต้นเลยเป็นพวงเป็นพุ่ม ต้นประมาณนี้เอง นี่คือต้นของเขา ยังมีข้างล่างนี่อีกหนึ่งช่อ ออกมาโดยไม่มีใบด้วย โอ้หนอโอละหนอนวลเอ่ย ดูค่ะ รังมดแดงนั่นเอง นี่ รังมดแดงมันพุ่มๆเลยนะ เดินดีๆนะ หัวมุดเข้าไปนี่ มดแดงกัดหัวแน่นอน โอ้ย อโศกน้ำ คือชื่อของเขานะคะ ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน ลมหายใจที่เหลือคือของขวัญจากฟ้า อะไรที่มันหนักหนา ปล่อยวางทิ้งไป ตามฝัน โอ้ย งามแต่งามว่า งามปะล้ำปะเหลือเลย ลมพัดเอื่อยๆ มดแดงจะร่วงใส่หัวข้าเจ้าไหมเนาะ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอ่ว อุ้ยลมเย็น มาอู้มาแซวเป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ ไอ้บ่าวเจียงไฮ้คือแก้วมาลูน อ้ายป๋องคนแป้เขียวสุน ไอ้คำอ้ายมูล ไอ้สมอ้ายมี อโศกน้ำ ที่มีดอกสวยมากๆเลย โอ้ย แต่มันจะมีมดแดงอยู่นะ แต่มันไม่มีกลิ่นหอมนะ ไม่มีกลิ่นค่ะ หรือเขาจะมีกลิ่นกลางคืน กลางวันอย่างนี้ไม่มีเนี่ย ดู ใหญ่กว่าใบหน้า เขาจะเป็นพวงอย่างนี้เลยอ่ะ ดอกสวยมากๆ เลย โอ้ วันนี้นุ่งซิ่น